6 เคล็ดลับเด็ดที่เลือกซื้อรถยามาฮ่ากับเตชะอัมพรเซลส์แอนด์เซอร์วิสเราจะมาแนะนำตามสไตล์ Yamaha Value Content 6 ข้อที่ควรรู้มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย ข้อที่ 1 เตชะอัมพรเซลส์แอนด์เซอร์วิสของเรา เป็นผู้นำในด้านการขายรถและบริการยามาฮ่าในทุกๆด้าน ในเขตภาคกลางเพื่อมุ่งหวังให้ลูกค้าได้รับสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ และข้อที่ 2 ค่ะ มีการบริการหลังการขายด้วยศูนย์บริการมาตรฐาน ด้วยรางวัลศูนย์บริการ Yamaha Pro Care ยอดเยี่ยมค่ะ และข้อที่ 3 รีวิวความประทับใจจากลูกค้าที่เข้าใช้บริการบริษัทเตชะอัมพรเซลส์แอนด์เซอร์วิสค่ะ และข้อที่ 4 มีโปรโมชั่นดีๆ สุดคุ้มให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์ดอกเบี้ยต่ำ ผ่อนสบายๆ ของแถมและส่วนลดมากมายสำหรับโปรโมชั่นจากเตชะอัมพรเซลส์แอนด์เซอร์วิสค่ะ และข้อที่ 5 นะคะ มีรถให้เลือกหลายรุ่น เพื่อเพิ่มการตัดสินใจซื้อให้กับคุณลูกค้าค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 นะคะ เตชะอัมพรยามาฮ่าสแควร์ของเรามีหลายสาขาให้ลูกค้าได้เข้าเลือกใช้บริการ เพื่อสะดวกในการเข้าใช้บริการในทุกๆพื้นที่ค่ะ แนะนำไป 6 เคล็ดลับเด็ดขนาดนี้ ทุกท่านสามารถมาเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าได้แล้ววันนี้ ที่บริษัทเตชะอัมพรเซลส์แอนด์เซอร์วิสค่ะ บ๊ายบาย